ภาษีสำหรับแพทย์ปี สองห้าหกสาม หมอหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าการวางแผนภาษีเนี่ยเป็นเรื่องยุ่งยาก เพราะว่าต้องมานั่งคำนวณ ต้องมาดูเงื่อนไขการลดหย่อน ต้องเตรียมเอกสารต่างๆ เพื่อยื่นให้กับพี่สรรพากรอีก แต่ถ้าเราบริหารจัดการภาษีเป็นเนี่ย เราจะสามารถลดค่าใช้จ่ายอย่างภาษีได้ แล้วก็จะมีเงินเหลือกลับมาในการเก็บออมและลงทุนเพิ่มขึ้น และถ้าเราทำได้ในครั้งแรก ครั้งถัดไป ปีถัดไป เราก็จะเริ่มทำได้เป็นอัตโนมัติ มาติดตามคลิปนี้กันค่ะว่า รายได้ของแพทย์ที่เราได้รับกันเนี่ยส่วนใหญ่เป็นรายได้ประเภทไหน และจะคำนวณภาษียังไง มาวางแผนภาษีกันค่ะ เพราะว่าภาษีเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายที่สำคัญตัวหนึ่งเลย ฝากช่อง YouTube Channel ดอกเตอร์ตุ้ยด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น กองทุนรวม และเรื่องการเงินแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ ในการวางแผนภาษีนะคะ เราต้องคำนวณภาษีของเราให้ได้ก่อนว่าเราเสียภาษีเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ซึ่งการคำนวณภาษีเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเงินได้ของเราทั้งปีเนี่ยประมาณเท่าไหร่ และก็ลักษณะของเงินได้ของเราเนี่ยเป็นลักษณะไหนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปว่ารายได้ของแพทย์เนี่ยที่เราได้กันเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมันจะออกมาไม่ สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง ก็ สี่สิบ วงเล็บหกนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยหักอะไรได้บ้าง หักค่าใช้จ่ายเนี่ยได้เท่าไหร่บ้างนะคะ ซึ่งหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะของเงินได้ของเรา ซึ่ง สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง ก็จะหักได้แบบหนึ่ง สี่สิบ วงเล็บหก ก็จะหักได้อีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้หักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่เนี่ยตรงเนี้ยกฎหมายเขากำหนดไว้แล้วนะคะ ว่าจะหักได้เท่าไหร่ อย่างที่สามที่เราต้องรู้เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าค่าลดหย่อนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งค่าลดหย่อนในแต่ละปีเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างนะคะ อย่างเช่นปีนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของกองทุนประหยัดภาษี ก็คือยกเลิก แอล ที เอฟ ไป แล้วก็มีเรื่องของกอง เอส เอส เอฟ เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยเข้ามาแทนนะคะ แล้วก็ยังมีการปรับเกณฑ์เรื่องของ ไอ เอ็ม เอฟ ใหม่ด้วย แล้วก็มีเรื่องของช็อปดีมีคืนที่เข้ามาในปีนี้ หลังจากที่เรารู้ว่าเงินได้ทั้งปีเนี่ยเราเท่าไหร่ ลักษณะของเงินได้เราเป็นยังไงแล้วเนี่ย ก็จะหักด้วยค่าใช้จ่ายที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะ แล้วก็หักด้วยค่าลดหย่อน ตรงนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นเรื่องของเงินได้สุทธิ เงินได้สุทธิตรงนี้ที่เราได้มาเนี่ยก็จะไปเข้าคำนวณเรื่องของตารางอัตราภาษีนั่นเองนะคะ แล้วก็คิดออกมาเป็นภาษีที่เราต้องเสีย งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะว่าและรายได้ของเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรายได้ลักษณะไหน และหักค่าใช้จ่ายได้ยังไง เงินได้แต่ละประเภทของแพทย์นะคะ ที่เกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพแพทย์ของเราเนี่ย ลักษณะของเงินได้เนี่ยก็จะมีเป็น สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง สี่สิบ วงเล็บหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเงินเดือน เงินปตส เงินเวรที่เราได้จากโรงพยาบาลที่เราทำงานประจำอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนรายได้ สี่สิบ วงเล็บสองเนี่ยก็จะเป็นเงินได้จากการเข้าเวรที่โรงพยาบาลอื่นที่ไม่ใช่โรง โรงพยาบาลที่เราทำงานประจำอยู่ ส่วนรายได้ สี่สิบ วงเล็บหกเนี่ยก็หลายคนน่าจะคุ้นเคยก็คือจะเป็นลักษณะจากการประกอบวิชาชีพอิสระโรคศิลป์ของเรานะคะ ก็คือจะได้ค่าตอบแทนเป็นลักษณะเรื่องของ ดี เอฟ หรือเป็นลักษณะของการเปิดคลินิกเองที่ไม่ได้มีเตียงพักค้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายได้ สี่สิบ วงเล็บหก ส่วนรายได้ สี่สิบ วงเล็บแปดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการเปิดสถานพยาบาลเป็นของตนเอง แล้วก็มีเตียงพักค้างสำหรับผู้ป่วยด้วยนะคะ รายได้ลักษณะของ สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง กับ สี่สิบ วงเล็บสองเนี่ยเป็นรายได้ที่ถือว่าเสียภาษีค่อนข้างสูง เพราะว่าถึงจะตีเป็น สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง หรือวงเล็บสองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ต่างกันนะคะ ณ จุดนี้ในการหักค่าใช้จ่าย เพราะยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องเอารายได้ สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง และ สี่สิบ วงเล็บสองเนี่ยมาบวกกัน และหักค่าใช้จ่ายตรงนี้กฎหมายเขียนไว้ว่าหักได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แต่มีเพดานกำหนดไว้ที่ หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีผลทำให้เสียภาษีค่อนข้างสูง อย่างเช่น ถ้าหมอท่านไหนเนี่ยมีรายได้ประมาณ หนึ่งล้านบาทต่อปีเนี่ยหักค่าใช้จ่ายถึงกฎหมายจะเขียนไว้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แต่เราไม่สามารถหักได้ ห้าแสน บาทนะคะ เราหักติดเพดานอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะเหลือออกมาที่ เก้าแสน บาทนั่นเอง ลองมาดูรายได้ สี่สิบ วงเล็บหก ที่เป็นลักษณะของการประกอบวิชาชีพอิสระโรคศิลป์ของเราเนี่ยที่ออกมาเป็นลักษณะของ ดี เอฟ อันนี้รายได้ สี่สิบ วงเล็บหกเนี่ยจะสามารถเลือกแบบหักเหมา หรือจะหักตามจริงก็ได้ตามค่าใช้จ่ายจริงที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่หมออย่างเราก็ ส่วนใหญ่ก็จะหักเป็นลักษณะหักเหมาในอัตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ก็คือถ้าเราเลือกหักเหมาเราจะหักได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ซึ่งตรงนี้ไม่มีเพดานกำหนดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมถ้ารายได้ของเรา หนึ่งล้านบาทต่อปีเหมือนกัน แต่รายได้ของเราเป็น สี่สิบ วงเล็บหก เราจะหักเหมา ก็คือหักได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะหักค่าใช้จ่ายได้ หกแสน บาท เราก็จะเหลือรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย ที่จะต้องไปหักค่าลดหย่อนต่อและออกมาเป็นเงินได้สุทธิเนี่ยเหลือตรงเนี้ยแค่ สี่แสน บาทเท่านั้น ส่วนรายได้ สี่สิบ วงเล็บแปด ก็จะเป็นลักษณะเดียวกับ สี่สิบ วงเล็บหก นะคะ จะเลือกแบบหักเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก็ได้ หรือจะเลือกหักตามค่าใช้จ่ายจริงที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง กับ สี่สิบ วงเล็บสอง เนี่ยเราก็จะเสียภาษีค่อนข้างสูง เพราะว่าเราหักค่าใช้จ่ายตามกฎหมายกำหนดไว้เนี่ยได้น้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงลักษณะค่า ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงลักษณะของรายได้ของเราได้เนี่ย เราก็ต้องหาค่าลดหย่อนมาเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่เราจะได้ประหยัดภาษีได้ ต่อมาเราไปรู้จักกันค่ะว่าไอ้ค่าลดหย่อนปี หกสาม เนี่ยมีอะไรบ้าง ค่าลดหย่อนภาษีสำหรับปี สองห้าหกสาม นะคะ ที่มีการปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างชัดเนี่ย อย่างแรกก็จะเป็นเรื่องของประกันสังคมนะคะ ที่นำมาลดหย่อนภาษีปี สองห้าหกสาม เพราะว่ารัฐเนี่ยมีการปรับลดการหักเงินเข้าประกันสังคมของเราในแต่ละเดือนนั่นเองนะคะ ทำให้ประกันสังคมเนี่ยก็จะไม่เกิน ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพราะว่าเราถูกหักเงินเข้าประกันสังคมเนี่ยน้อยลง อย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของประกันสุขภาพนะคะ ปีนี้เนี่ยรัฐเพิ่มให้ว่าลดหย่อนจากประกันสุขภาพที่เราทำของเราเองเนี่ยได้เป็น สองหมื่นห้าพัน บาท จากปีก่อนเนี่ยได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยไอตัวประกันสุขภาพเนี่ยจะไปรวมอยู่ในเพดานเดียวกับประกันชีวิตแบบทั่วไปนะคะ ก็คือไปติดเพดานที่ หนึ่งแสน บาทเหมือนเดิมนะคะ อย่างที่สามที่มีการปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างชัดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพวกกองทุนประหยัดภาษีนะคะ ปีก่อนๆเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกับ แอล ที เอฟ ที่หักลดหย่อนได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้และไม่เกิน ห้าแสน บาท แล้วก็อีกกลุ่มก้อนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการเก็บเงินเพื่อการเกษียณ พวกกบข พี วี ดี อาร์ เอ็ม เอฟ ประกันบำนาญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มก้อนหนึ่งได้อีก ห้าแสน บาท เพราะฉะนั้นถ้าเป็นปีก่อนๆเนี่ยก็ถ้าเราลงเต็มที่เลยเนี่ยก็จะหักจากตรงนี้จาก แอล ที เอฟ กับการเก็บเงินเพื่อการเกษียณตรงนี้ก็จะได้ประมาณ หนึ่งล้านบาทนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะว่า เอส เอส เอฟ เนี่ย ต้องถูกนำมารวมอยู่ในเพดานเดียวกับกลุ่มก้อนการเก็บเงินเพื่อการเกษียณด้วยนะคะ ก็คือต้องรวม เอส เอส เอฟ กบข พี วี ดี กองทุนสังเคราะห์ครูเอกชน อาร์ เอ็ม เอฟ ประกันชีวิตแบบบำนาญ กอช แล้วไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ ที่แยกออกไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ที่ไม่เกิน สองแสน บาท เพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าเราแบบลดหย่อนเต็มที่กับพวกนี้เนี่ย ก็คือก็จะมีเรื่องของ เอส เอส เอฟ ที่ไม่เกิน สองแสน บาท ร่วมกับกลุ่มก้อนการเก็บเงินเพื่อการเกษียณเนี่ย เพดานตรงนั้นก็อีก ห้าแสน ถ้าตรงลงตรงนี้เต็มที่ก็จะเป็น เจ็ดแสน บาทนะคะ ก็จะน้อยกว่าปีก่อนๆ ที่ปีก่อนๆ ถ้าเป็นเรื่องของ แอล ที เอฟ เนี่ยรวมๆแบบเต็มที่เลยก็ หนึ่งล้านบาทนะคะ แล้วก็ปีนี้รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายลดหย่อนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ช็อปดีมีคืน ในการซื้อสินค้าหรือบริการในช่วง ยี่สิบสาม ตุลา หกสาม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวา หกสาม นะคะ แต่ว่าต้องขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะคะ หรือใบเซ็นรับเงินเต็มรูปแบบสำหรับสินค้า โอท็อป กับ หนังสือนะคะ แล้วไม่เกิน สามหมื่น บาท ตรงนี้เรานำมาลดหย่อนเพิ่มเติมได้นะคะ ในโครงการช็อปดีมีคืน มาลองดูกันค่ะว่าเราจะคำนวณภาษีเนี่ยยังไง จริงๆคำนวณไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดนิดหน่อย อย่างแรกตัวอย่างแรกนะคะ ก็คือถ้าเราทำงานโรงพยาบาลรัฐโสดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ยังมีรายได้อยู่ และเราเนี่ยมีรายได้ต่อเดือนเนี่ย ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ รายได้ตรงนี้ของเราเป็น สี่สิบ วงเล็บหนึ่งทั้งหมดนะคะ ก็มีการเก็บออมกับกบขค่ะ เพราะว่าเป็นข้าราชการ ก็หักเข้ากบขเดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ เงินได้ทั้งปีเนี่ยก็คือ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนคูณ สิบสอง เดือนนั่นเอง ก็จะเป็น หกแสน บาทต่อปี ซึ่งเป็นรายได้ สี่สิบ วงเล็บหนึ่งนะคะ หากค่าใช้จ่ายสูงสุด กฎหมายกำหนดไว้ราคาถึงจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก็จริง แต่ไปติดเพดาน หนึ่งแสน บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หักค่าใช้จ่ายสูงสุดได้ หนึ่งแสน บาทนั่นเอง ค่าลดหย่อนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นค่าลดหย่อนส่วนตัว อันนี้เป็นพื้นฐานนะคะ อันนี้เราทุกคนได้ ก็คือรัฐกำหนดให้ลดหย่อนได้ หกหมื่น บาทนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นค่าลดหย่อนส่วนตัว หักกับกบข.ได้อีก ห้าพัน คูณ สิบสอง เดือน ก็คือปีหนึ่งก็ได้ หกหมื่น บาท ก็ลดหย่อนกับกบข.อีก หกหมื่น บาท รวมเป็นเงินได้สุทธิที่ต้องนำเข้าไปคำนวณอัตราภาษีเนี่ยก็คือเงินได้ของเราทั้งปีนะคะ หกแสน บาท หักค่าใช้จ่ายตาม สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง ก็สูงสุด หนึ่งแสน บาท หักค่าลดหย่อนส่วนตัว หกหมื่น บาท หักค่าลดหย่อนกับกบข.จากกบข.และนี่อีก หกหมื่น บาท ก็จะเหลือเงินได้สุทธิ สามแสนแปดหมื่น บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะนำเข้ามาคำนวณในตารางอัตราภาษีนั่นเอง ตารางอัตราภาษีตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะเหมือนเดินขึ้นบันไดไปแต่ละขั้นนะคะ แต่ละขั้นเนี่ยก็ไปบวกบวกกันไปในช่วงของเงินได้ตรงนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อย่างขั้นที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า หนึ่งแสน ในช่วงที่อยู่ ศูนย์ ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกเนี่ยไม่เสียภาษี เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกไม่เสียภาษี เพราะฉะนั้นได้ยกเว้น ก็คือช่วงตรงนี้ก็เป็นศูนย์เดินต่อไปในขั้นที่สองค่ะ เงินได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจนถึง สามแสน บาท เสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเรามีรายได้เนี่ยอยู่ในช่วงนี้เต็มขั้นนะคะ แล้วก็มีเกินออกไปขั้นที่สามอีก แปดหมื่น บาท เพราะว่าเงินได้สุทธิของเราเนี่ยคือ สามแสนแปดหมื่น บาท เพราะฉะนั้นในขั้นตรงนี้ช่วงที่เงินเราอยู่ตรงนี้ หนึ่งแสน ถึง สามแสน บาทเนี่ยช่วงตรงนี้ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นเอง ช่วงตรงนี้เสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนวณในขั้นที่สองของเราก็คือเสียภาษี เจ็ดพันห้าร้อย บาท เดินต่อมาในขั้นที่สามค่ะ อันนั้นเราทดไว้ในใจ ขั้นที่สาม เงินได้ช่วง สามแสน บาทถึง ห้าแสน บาทตามตารางอัตราภาษีเราเนี่ยจะเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในช่วงของเงินได้ตรงนี้เงินได้สุทธิของเราตรงนี้นะคะ อยู่ในช่วงนี้ แปดหมื่น บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นคูณกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็น แปดพัน บาท เราก็นำทั้งสามขั้นเนี่ยค่ะมาบวกกัน ขั้นแรกไม่เสียคือ ศูนย์ บาท ขั้นที่สองเสีย เจ็ดพันห้าร้อย ขั้นที่สามเสีย แปดพัน บาท เพราะฉะนั้นสรุปภาษีที่เราต้องเสียทั้งปีคือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ ถ้าหมอคนเดิมคนแม่แก่ค่ะ แต่ว่ามีไปรับจ็อบโรงพยาบาลเอกชนด้วย แล้วก็ได้เงินเป็นลักษณะ ดี เอฟ ซึ่งถือเป็นรายได้ สี่สิบวงเล็บหกนะคะ ในปีนั้นคุณหมอเนี่ยก็มีรายได้จากตรงนี้อีก หนึ่งแสน บาทที่เป็น สี่สิบวงเล็บหก ส่วนรายได้ สี่สิบวงเล็บหนึ่งเนี่ยและค่าลดหย่อนอื่นๆเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีค่าลดหย่อนอื่นๆเพิ่ม เพราะฉะนั้นเวลาคิดคำนวณเงินได้สุทธินะคะ เราจะนำลักษณะของเงินได้แต่ละแบบเนี่ยหักค่าใช้จ่ายก่อนนะคะ แล้วค่อยมาหักค่าลดหย่อนที่หลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคำนวณเนี่ยรายได้ สี่สิบวงเล็บหนึ่งก็จะลบค่าใช้จ่ายตามกฎหมายที่เขากำหนดไว้ สี่สิบวงเล็บหนึ่งนะคะ ก็เป็นกลุ่มก้อนหนึ่ง แล้วก็ค่อยมาบวกกับรายได้ สี่สิบวงเล็บหกที่หักค่าใช้จ่ายตาม สี่สิบวงเล็บหกแล้วนะคะ ก็ค่อยมาบวกกัน แล้วก็ไปหักด้วยค่าลดหย่อนอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ยังพอจำได้นะคะ คุณหมอคนนี้มีรายได้จากโรงพยาบาลรัฐเนี่ย หกแสน บาทต่อปี เพราะฉะนั้นหักค่าใช้จ่ายตาม สี่สิบวงเล็บหนึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือเหลือรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือ ห้าแสน บาทนั่นเอง รายได้ สี่สิบวงเล็บหกตรงนี้ค่ะ เราก็เลือกหักแบบเหมาไป ก็หักได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ เพราะฉะนั้นรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสำหรับรายได้ที่เป็น สี่สิบวงเล็บหกตรงนี้นะคะ ก็คือจะเหลือ สี่หมื่น บาท เพราะว่าเราจะหักค่าใช้จ่ายได้ หกหมื่น บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นรวมรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายของเรานะคะ เราก็เอาไอ้ ห้าแสน บาทที่เป็น สี่สิบวงเล็บหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยมาบวกกับ สี่สิบวงเล็บหกที่หลังหักค่าใช้จ่าย ก็จะเป็นรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายของเราทั้งหมดเนี่ยเป็น ห้าแสนสี่หมื่น บาทนั่นเอง จากตรงนี้เราค่อยนำมาหักค่าลดหย่อนนะคะ ค่าลดหย่อนก็จะมีค่าลดหย่อนส่วนตัว หกหมื่น บาท ค่าลดหย่อนกับกบขอีก หกหมื่น บาท เพราะฉะนั้นลบกันแล้วเนี่ยก็คือเหลือเป็นเงินได้สุทธิของเรา สี่แสนสองหมื่น บาทนั่นเองนะคะ เราก็มาเข้าขั้นอัตราภาษีของเราเหมือนเดิม ขั้นที่หนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกไม่เสีย ขั้นที่สองก็ยังเสียเต็มขั้นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่ในขั้นที่สามเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เงินได้สุทธิของเราตัวอย่างแรกเนี่ย เรามีเงินได้สุทธิ อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาท เพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงที่สามเนี่ยแค่ แปดหมื่น บาท แต่ว่าอันเนี้ยเงินได้สุทธิเราเพิ่มขึ้นเป็น สี่แสนสองหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเงินได้สุทธิที่อยู่ในช่วงที่สามหรือขั้นที่สามเนี่ยเพิ่มเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ ซึ่งขั้นนี้เสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราก็เสียในขั้นนี้เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปภาษีที่เราต้องเสียก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีเงินได้สุทธิเกิน ห้าแสน บาทไปเราก็ต้องก้าวไปในขั้นที่สี่ ขั้นที่ห้าต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงค่ะ ก็คือถ้าเรามีรายได้ที่เป็นรายได้อื่นๆที่ไม่ใช่ สี่สิบ วงเล็บหนึ่งนะคะ ที่เกิน หนึ่ง ล้านบาท ไม่รวม สี่สิบ วงเล็บหนึ่งนะคะ ที่เกิน หนึ่ง ล้านบาทเนี่ย ให้ต้องคำนวณภาษีแบบเหมาด้วยนะคะ การคำนวณภาษีแบบเหมาเนี่ยก็จะเป็นว่ารายได้อื่นที่ไม่ใช่ สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง คูณด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเสียภาษีอัตรา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นั่นเอง ก็คิดง่ายๆค่ะ มันก็คือ หนึ่ง ล้านบาทเสีย ห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเราต้องคำนวณแบบขั้นบันไดก่อนนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ขั้นบันไดจะเสียเยอะกว่าแบบเหมาแบบนี้อยู่แล้ว เมื่อกี้เราคำนวณแบบขั้นบันไดเราก็เก็บไว้ในใจ ถ้าเรามีรายได้อื่นๆที่ไม่ใช่ สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง แล้วเกิน หนึ่ง ล้านบาท เราลองคำนวณแบบเหมาด้วยนะคะ จะใช้แบบเหมาเนี่ยได้ก็ต่อเมื่อเราคำนวณแบบเหมาแล้วสูงกว่าแบบที่คำนวณแบบขั้นบันไดนะคะ อย่างสมมติว่าถ้าเราคำนวณแบบขั้นบันไดเสีย สองหมื่น บาท เราคำนวณแบบเหมาแล้วเนี่ยเสียประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ยังไงเราก็ต้องเสียแบบขั้นบันไดนะคะ ก็คือมาเทียบกันเฉยๆ ก็คือเลือกที่เสียเยอะกว่านะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่มักจะเสียแบบขั้นบันไดอยู่แล้วค่ะ ก็คำนวณไป ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะวางแผนภาษีเพื่อหาค่าลดหย่อนต่างๆมาเพิ่มเติมเนี่ยเราต้องคำนวณภาษีของตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ อย่างแรกเงินได้ของเราเนี่ย ทั้งปีเท่าไหร่และลักษณะของเงินได้เราเป็นอะไร เพราะว่ามันมีผลกับการหักค่าใช้จ่ายได้ตามกฎหมายนั่นเองนะคะ และเราก็ต้องมาดูต่อว่าเอ้ยเราจะหาค่าลดหย่อนอะไรมาเพิ่มเติม เพื่อทำให้เราประหยัดภาษีได้นะคะ เพราะว่าไอ้เงินได้ตรงเนี้ยมันต้องมาหักด้วยค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วออกมาเป็นเงินได้สุทธินั่นเองก่อนที่จะนำไปเข้าเรื่องของตารางอัตราภาษีนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงลักษณะของเงินได้ได้เนี่ยก็หาค่าลดหย่อนมาเพิ่มเติมนะคะ ก็จะทำให้ประหยัดภาษีขึ้น หรือเสียภาษีน้อยลงนั่นเอง ภาษีเนี่ยถือเป็นค่าใช้จ่ายที่สำคัญตัวหนึ่งนะคะ ดังนั้นการวางแผนภาษีได้เนี่ยก็จะทำให้เราประหยัดเงินที่ต้องจ่าย เพื่อนำไปเก็บออมและก็ลงทุนได้เพิ่มขึ้นนะคะ มันอาจจะยุ่งยากในปีแรกครั้งแรกที่คิด แต่หลังจากนั้นน่ะเชื่อเถอะค่ะ มันจะง่ายแล้วมันก็จะเป็นอัตโนมัติในปีถัดๆไป อย่าลืมวางแผนภาษีกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ